มือมันไปโดน มันมันไม่ได้ตั้งใจ มือมันไปโดน
ไป
เฮ้ยเหี้ยไปไหน
เดี๋ยวที่เดี๋ยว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 อ่าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ก่อนนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้หลุดนะเมื่อกี้เมื่อกี้หลุดไป
หนูลบโพสต์นั้นด้วยหน่อย
นะครับ เมื่อกี้หลุดเมื่อเมื่อกี้อ่าเหมือนสัญญาณน่าจะหายไปนะครับ นะ
หายไปไหน
กูไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ย
หาย
อะไร
เหี้ยเอ้
แม่มึงเปล่าวะ
ย
อ่ะแชร์กันออกไปก่อนแชร์แชร์กันครับแชร์ไปแชร์ไปครับแชร์ไป
ไปตาม ฮะ อะไร
วอ
วอเอาไปเก็บเหรอ
เฮ้ยบ้า
อะไรอะไรของมึง อะไรของมึง
อ่ะสวัสดีหนึ่งพันสองร้อยท่านด้วยนะครับนั่นนะไอ้ไอ้ไอ้บอลนี้เป้มันหายนะมึง
ไปตามหามันเลย ไปตามหามันเลยเดี๋ยวกูตามหาข้างล่างดีกว่าเพราะทีมงานข้างนอกวันวันนี้ทีมงานไม่ ไม่มีใครมาด้วย
มาน้อยด้วยวันเนี้ย ไอ้เป้ก็หาย
เดี๋ยวไปหามอนก่อน
สวัสดี
อีเป้
หนึ่งพันเจ็ดร้อยท่านด้วยนะครับ มันไม่ได้ลงเดินตามมาเหรอ
เป้ค่ะ เป้ไปไหนคะ
เราเดินตามใครมา
มันเดินเข้าไปในห้องห้อง
ห้องไหน
เป้
ไอไอไอห้องที่มันมีมีมีเตียงอ่ะ
ห้องห้องที่เราเข้าห้องสุดท้ายเหรอ ที่ผมที่ผมเจ็บที่ผมเจ็บตรงเนี้ยนะ
ใช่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  ใช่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 ตอนนี้เปิดรับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนใจดีนะครับ
เป้อยู่เลย
ครับ
นะนะนะใครสนใจทักมาที่ข้อความเพจได้เลยนะครับทักเข้ามาช่วยกันดันไปก่อนช่วยกันดันไป
เฮ้ย เข้ามา inbox เลยเข้ามาทักมาใน inbox เลยครับนะฮะผู้สนับสนุนท่านใดสนใจนะทักมาเลยนะเฮ้ยเป้
ดันไปดันไปช่วยกันแชร์ช่วยกันดันสามแชร์ หน้าเฟซบุ๊กของท่านเปิดสาธารณะไว้นะเปิดสาธารณะไว้นะ
เป้
เป้เอ้ย
เป้
ไม่รู้เป้ไปไหนเป้หายเข้าไปในห้อง ผมเดินเข้าไปแล้วช่วยกันแชร์ขอเป็นกำลังใจไปต่อครับต่อต่อไปแชร์ไปก่อนแชร์เป็นกำลังใจพวกเราก่อน
เป้ไม่เล่นนะเป้
ไป ไอ้หนู ไอ้หนู
เป้ ฮะ อยู่นี่พี่
มาเดี๋ยวกูวิ่งถือเอง ไปมึงไปพักไป ลอง
เนี่ยมันหายเข้าไปในห้อง
มันตรงไหน
ห้องห้องตรงเนี้ยห้องบนหัวเลย
อ่ะสวัสดีนะเข้ามาแล้วนะกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อยนะอ่ามัดรวม V สองเราเปิดรับสปอนเซอร์นะ เอ้ามึงไปไหนอะ มึงอยู่กู
ใครอยู่
ไอ้ชิบหายมึงอะ
อยู่ทำไมอะเฮีย
อยู่กับกู
ผมกลัว
กลัวเหี้ยเลยแล้ว
โอ้ย
ไอ้ล้อม ไปให้รถถังมันพักมันเจ็บมันเจ็บท้องมัน
ไปเหรอ
ไปสิมันหายตรงไหนอะกูจะรู้เหรอ
ข้างบน
เออก็ไปดิ
แม่
ไอ้เดี๋ยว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  ตอนเดินเหมือนมีคนตามป่ะ
เหมือนเดินเหมือนเดินตามหลังตลอดเลยเฮีย
ไอ้ล้อมไอ้เท่า มันหายไปไหนไปที่มึงนำไปดิ
เป้เอ้ย
ในตู้
ดูแล้วเฮีย เป้
เฮ้ย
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 เนี่ยมันเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างหลัง ไอ้หนู เป้
ไอ้ล้อมไอ้ล้อม
โอ้ย
ไอ้ล้อมเดี๋ยวกูโดนดึงเกงกูโดนดึงเกง
โอ้ย
เร็ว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 ไอ้เหี้ย ใครดึงเกงไอ้เหี้ยเฮ้ย
เด็กแม่งโคตรซนเลยเนี่ย เป้
ไอ้ล้อม
มันหายในห้องนี้
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันไปไหนห้องไหน
ห้องนี้ ให้เป้มันเดินมันไม่รู้
เสียงใคร
เข้าเหรอเฮีย ปล่อยเป้มันเถอะ เป้
ไอ้ดอมไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
เป้
ไอ้ไอ้เป้ไอ้ไอ้ ไอ้เป้มึงอยู่ไหน ไอ้โจ๊กเกอร์
เฮ้ยเฮีย ใครเดินตามหลัง เฮียมันเป็นมันเป็นเงาดำๆอะ ที่ผมเห็นสะท้อนกระจกว่ะ
ไอ้ดอมออกมาก่อนออกมาก่อน
เดินเดินตามหลังเฮีย
เฮ้ย
ห้องนี้เหรอ มา ออกมา
เปิด เปิด เดี๋ยวไอ้ เหี้ยไอ้ดอม เฮ้ย ไอ้ที่มันไม่อยู่หรอกตัวมันอยู่ใหญ่กว่าควายเนี่ยมันช่องนิดเดียวเองไอ้หลอมเดี๋ยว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 
เปิดไม่ได้
ใครหลอกมา ไอ้หลอม ได้ยินไหม
มันชอบเฮียเฮียนำเลยเฮีย เฮียมันชอบเฮีย เฮีย
ไอ้หลอม ไอ้หลอม ไอ้เหี้ยมึงเลย มึงเข้าไปเลย
โอ้ย เฮ้ย
ไอ้จุกไอ้ที่บ้านมีอยู่แค่นี้ มันจะหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมีห้องเด็ก
นี่มันมา
เป๊ะ
ไม่ใช่แม่
เฮียรอด้วย
เฮ้ย
เป๊ะ เป๊ะ
ไอ้หลอมไอ้หลอมไอ้หลอมไอ้เหี้ยใครไอ้หลอมไอ้หลอมใคร มึงไปดูไอ้หลอมไอ้หลอมไปดูไอ้เหี้ยไปดูมึงไปดูไอ้หลอม
ขอไม่ออกด้วย กูไปดูกูต้องดู
พาไปดู
มึงมา
โอ้ยไอ้หายระวังไอ้หลอม โอ้ นี่เสียงมันเนี่ยเสียงอยู่ห้องเนี้ย
เฮียผมไม่กล้าไปดูหลังตู้นั้นว่ะ เฮียไปดูดิ
นี่เสียงไม่อยู่เนี้ยเสียงมัน หลังเนี่ย เหี้ยอะไรเฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮียผมรอตรงนี้นะรอตรงนี้นะ
เออเราเรามึงอยู่นี่มึงอยู่เหี้ยอะไรมุมแล้ว
ผมรอตรงนี้เฮียไปดูเฮียไปดู ผมรอตรงมุมนี้เลยเนี่ย
ไม่มี
ไปไหนอ่ะ เป้
อะไรวะ อะไรลอม ไอ้ลอมเสียงอะไรข้างบน ไอ้ลอมเสียงเหี้ยอะไรข้างบน
เฮ้ย มึงลงมาดิ มันขึ้นไม่ได้ด้วย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เป้
ไอ้เป้ นี่มันมีอยู่แค่สี่ห้องเนี่ย เสียงใคร ได้ยินปะ ได้ยินไหม
พี่ไม่ใช่เสียงไอ้เป้ ไปทีมงานเจอยัง ไป
มือปาก
เป้
ไอ้ไอ้เรายืนเฉยยืนเฉยไอ้เรายืนเฉยยืนเฉยไอ้เราอยู่ไหนไอ้เราเฮ้ยเฮ้ยไอ้เราอยู่เฉยไอ้เราไอ้เรา อยู่ไหน อย่าขยับ อยู่ไหน มึงอยู่ไหน เฮ้ยเหี้ยเสียงใครร้องไห้ เหี้ยน้องเฮ้ยเฮ้ยหนูวิ่งอยู่กันเนี่ยไอ้นี่วิ่งไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่เคยถือด้วยเฮ้ยเหี้ยเอาไงเฮ้ย ไอ้ล้อม ไอ้ล้อม
ลงมาได้ไงวะเนี่ย
มึงลงไปทำเหี้ยอะไรแล้ว ไอ้ล้อมเหี้ย เฮ้ย ได้ยิน โอ้ย กูหายใจไม่ทั่วท้อง
ผมขอตัวก่อนครับเฮีย
ขอตัวเฮียเลยนะ
เฮียสวัสดีครับ
ไม่อยู่กูขอนี่เฮีย
เฮียผมกลัว
กลัวเฮียอะไรตอนนี้แล้วเฮียมาขนาดนี้แล้ว
ไอ้เป้
กูมันไม่น่าเล่นแบบแอบแอบหายหายเลยอ่ะไอ้เป้มันชอบเล่นอย่างนี้อ่ะ มันไม่ควรเล่นแบบนี้อ่ะ
ไอ้เป้ เป้มึงอย่าเล่นดิ เฮ้ยครับ มันเหมือนมันจะเกาะหลังเฮีย
ไอ้ขนลุกเลย
รอครับเทนรอ
มันเสียงใครร้องไห้ตลอดเลยอะ เสียงเหมือนใครเหมือนเสียงผู้หญิงร้องตลอดเลยพอไปดู
มีใครร้องตลอดเลยอะ มีเสียงผู้หญิงร้องตลอดเลยอะ
นี่มันดังจากห้องนี้
ออกมาดิครับ จะผีหรือจะแม่ก็ออกมา
เฮ้ย ไอ้ลอม หลังประตูหลังประตูไหนอะไอ้ลอมดูดิ หลังประตูไหน
ผมไม่ดูนะ
เฮ้ย ไอ้ลอม ไม่มี แล้วข้างล่างล่ะมันได้เดินไปเปล่า
ไม่รู้
ตอนที่หายมันหายหายข้างล่างหรือข้างบน
รถถังเดินลงไปและเป้เดินเข้าห้องนี้ผมเดินตามเข้าไปแล้วก็ไม่เห็นแล้ว
ดูข้างล่างก่อนไหม ไปไปไป
เฮียใครวิ่งตาม
ไป ไปลุกลุก ไอ้หลอกไอ้เหี้ยโอ้ยชิบหายเอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ลอง
โอ้ย
เจ็บไหม
เจ็บเจ็บ
ระวังระวัง วอไปวอไป
โอ้ย โอ้ยล้มล้มล้มเจ็บโอ้ยโอ้ย
วอ เรียกบอลลี่มาเรียกบอลเข้ามา
บอลบอลบอลเข้ามาเลยบอล
บอลลี่บอลลี่เข้ามา ไอ้บอลลี่เข้ามาหน่อย
เอาเอาบอลลี่เข้ามาบอลลี่เข้ามาเลย ผมเหมือนโดนจับขาไอ้ตรงเนี้ยแล้วผมก็ล้มเลยอ่ะ
เนี่ยมันเสียงตึ้งๆอยู่ข้างบนเนี่ยตอนเนี้ย นี่มันเสียงตึ้งๆอยู่ข้างบนน่ะ
มันโดนจับขาตรงเนี้ย เนี่ย
แต่มันหาหมดแล้วมันไม่เจอเนี่ยแต่มีเสียงตึ้งๆอยู่ข้างบนน่ะ
จับขาแล้วผมก็ล้มเลยอ่ะ
เนี่ย เนี่ยมันเสียงตึ้งๆๆอยู่ข้างบนน่ะ โอ้ย
ไอ้บอล
สามพันสี่ร้อยนะกดไลค์กดแชร์ไว้แล้วหน่อยนะกดไว้ให้ให้ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาสนับสนุนในเพจมัดรวม V สอง หน่อยนะเพจมัดรวม V สอง นะมีว่างวันเดียวนะวันพฤหัสนะ สนใจทัก inbox เข้ามาที่เพจได้เลยนะครับนะนะตอนนี้เลยไอ้บอล ทำไร
สองทางไง
โถ่ไอ้ชับหาย นี่
มันไม่มีไฟอ่ะ
บอล มึงขึ้นไปหน่อย มึงขึ้นไปหน่อยกูไม่กล้าขึ้นเลย
ไป ไปต่อ
เมื่อกี้เนี่ยมันมีคนวิ่งไล่กูลงมากันเนี่ย
เอา ไปเลยกลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
ไปดิ
กลัวอะไรอ่ะ ฮะ
มึงกูไม่กล้าขึ้น
เอ้าแล้วผมเอ้าเหี้ยใครวะ
เนี่ยมันมีเสียงตึ้งๆอยู่ตลอดเลยแต่มันหามันไม่เจอ
ไปไปไป เฮ้ยวันนี้แอดบอลด้วยวันนี้แอดบอลเจบอลลี่แม่งอู้งาน เจบอลลี่แม่งอู้งาน มีข้างบนเหรอ ข้างบนเหรอ ไหนวะ ไหนวะทุกคน ไหนอะ ไหนอะ อ้าวแล้วสรุปเจอไอ้เป้ยังเนี่ย ไอ้เป้อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
หาด่วนๆเลยหาด่วนๆเลย
อ้าวแล้วไอ้เป้อยู่ไหนอะ
เกินไปแล้วไม่ใช่แล้ว
พี่ก็หาข้างล่างไม่เห็นจะเจอเลยวะบี
ตะโกนหาเลยตะโกนหาเลย
ไอ้เป้
เนี่ย
ไอ้เป้ ไอ้เป้ เสียงมันอยู่แถวเนี้ย เป้ ไอ้เป้ เป้มึงหรือเปล่า เป้ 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 อยู่นี่ปะเนี่ย เฮ้ย
หา
ว่าแล้ว เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เฮียกูว่าแล้ว นี่ไง เฮียกูว่าแล้วได้ยินเสียง นี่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 เร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วแล้วแล้ว
กูว่าแล้วกูได้ยินเสียงอยู่ เอาเอาไอ้เป้ออกไปก่อนเอาเป้ออกไปก่อน
ทีมงานเข้าไปแล้วส่งทีมงานเข้าไปแล้ว ด่วนด่วนเลยออกมาด่วนเลย
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่ ว่าแล้วกูได้ยินเสียงนี่
ออกมาให้หมดเลยออกมาให้หมดเลย
ไหนอ่ะ
นี่นี่พี่พี่นี่เปิดฟูเปิดฟูออก
เฮ้ยโอ้โห
เร็วเอาเอาเอามันออกไปก่อนพี่ อือหือ
เฮ้ย
เป้เป้ โอ้ยเหี้ยน้ำ
ตัวแข็งเลยอ่ะ
เป้ เป้ ไอ้เป้ลุก เป้ เออเออเออเอาเอามันออกไปก่อนพี่เอามันออกไปก่อน
อืม
เอามันออกไปก่อนเอาไปก่อนออกไปก่อนเดินดีนะเดินดีนะเดินดีระวังหัวระวังหัว
นี่เขาเดินเข้าไปแล้วไม่เจอ
พี่โน่ออกไปแล้วพี่โน่ออกไปแล้ว
เลยออกมาให้หมดเลย เออกลับเถอะ
เฮ้ย ใช้เสียงร้องเหรอ เฮ้ย ร้องมาจากไหนอีกวะ เฮ้ย เสียงร้องมาไงอีกอะ เป้ลงไปแล้วเป้พี่โน่เอาเอาเป้ลงไปแล้วพี่โน่เอาเป้ลงไปแล้ว ไอ้เหี้ยเขามาหา
มาด้วย
หาตั้งอะ อะไรนะอะไรนะ เฮ้ย
ออกมาด้วยออกมาด้วยกลับเถอะกลับเถอะ
เฮ้ยเหี้ย กูว่าแล้วกูได้ยินเสียงร้องฮือฮือฮือเหี้ย เนี่ยวะ เฮ้ย มาไงอีกกันเนี่ย ออกแล้ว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  พี่โน่เอาไอ้เป้ไปยังน่ะ ออกไปแล้วใช่ไหม เฮ้ยเหี้ยกูว่าแล้วกูได้ยินเสียงร้องฮือฮือ ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วค่ะออกแล้วค่ะ เอากูกลายเป็นเจ๊วอลลี่เลยทั้งนั้นเอา ออกมาแล้วค่ะ
ปอนหน่อยได้สปอนหน่อย
มา โอเค ทุกคนครับ เมื่อกี้ก็ได้เห็นไปแล้วนะสภาพไอ้เป้ กูว่าแล้วเมื่อกี้กูได้ยินเสียงฮือฮืออยู่ข้างในอ่ะ ชัดเลย เฮ้ย
ด้วยเรียกสปอนเซอร์ด้วยเรียกสปอนเซอร์หน่อยไอ้บอลลี่เรียกสปอนเซอร์ด้วยเปิดรับสปอนเซอร์ด้วย
อ่ะ เออสปอนเซอร์ดูอยู่เปล่าดูอยู่มาหน่อยดิ
วันพฤหัสวันเดียวนะวันพฤหัสวันเดียวนะ
อ่ะทุกคนครับอ่ะสปอนเซอร์ท่านใดดูอยู่นะฮะก็เอ่อติดต่อนะนะทางเพจของเรานะมัดรวม V สอง นะฮะตอนนี้พฤหัสวันเดียวนะครับพฤหัสวันเดียวนะมามา ตอนนี้เออดูไอ้เป้ไปก่อนดูไอ้เป้ไปก่อนดูไอ้เป้ก่อนไม่เป็นไร โอเคโอเค มาใครที่อ่าสปอนเซอร์ท่านใดสนใจนะฮะทักมาเลยนะครับทักมาเลยตอนนี้เลยนะทักมาได้เลยตอนนี้นะครับเปิดรับอยู่นะครับผม เสียงหาย เสียงหาย เสียงหายเหรอ เฮ้ยเสียงหายจริงเหรอ เฮ้ยพี่พี่พี่เขาบอกว่าเสียงหายอะเช็คดูหน่อยดิเขาบอกเสียงหาย อ้าวเสียงก็ไม่ได้หายนี่หว่า เออก็ไม่ได้หายนี่ ไม่หาย บ้าเลย
ปกตินะ
เออ เสียงมาปกตินี่ผมยังได้ยินอยู่เลยอ่ะ โอเคนะไปแล้วนะทุกคน นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับเจ๊บอลลี่ เดี๋ยวเจ๊บอลลี่มันมาแน่นอนวันพรุ่งนี้ ไปแล้วนะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบายสปอนเซอร์ท่านใดสนใจมาเร็วๆนะติดต่ออยู่รออยู่ รออยู่นะครับรออยู่